มาถึงช่วงที่ 2 ของรายการนะครับนั่นคือเจ้าของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บนะครับเรียกว่าคุณอภิวัตมาแล้วนะมาประจำการแล้วนั่นคือคุณอภิวัตทวีสิริเวช นักเทคนิคของ Maybank นะครับบอกวันนี้แนะนำหุ้นเทคนิคสายแจ๋วๆนะสาย ดูแล้วแบบว่าแหมมีทิศทางที่แจ่มใสนั่นคือตัวแรกนั่นคือตัวของ BH นะครับเรียกว่ารูปแบบของกราฟแล้วนะคุณอภิวัตบอกว่าแนวโน้มนะครับแข็งแกร่งให้แนวรับที่ 145 บาท แนวรับไปที่ 140 บาทสำหรับแนวต้านอยู่ที่ 150 บาท ถ้าเกิดผ่านไปได้ทะลุเจอกันไปหน้า 156 บาท วันนี้ราคาหุ้น BH ปิดที่ 148 บาท เพิ่มขึ้น 2 บาท 50 สตางค์นะครับเพื่อคิดเป็น 1.72% ส่วน เทคนิคสุดแซ่บตัวที่ 2 คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของเมเจอร์นะครับรูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าลุ้นเด้งในรอบสั้นนะครับให้แนวรับเมเจอร์ที่ 21 บาท แนวรับไปที่ 20 บาท 40 สตางค์สำหรับแนวต้านอยู่ที่ 21 บาท 70 สตางค์แนวต้านไปที่ 22 บาท 50 สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของเมเจอร์ปิดที่ 21 บาท 20 สตางค์ลดลง 10 สตางค์คิดเป็น 0.47% นะครับนี่คือ สายเทคนิคนะครับผมเชื่อว่าคนที่แบบว่ามีทั้งแบบว่ากลยุทธ์นะภาพรวมมาถึงช่วงว่ามีสิ่งหุ้นสวิงแล้วมาถึงหุ้นของเทคนิคว่าหรือว่ามีความหลากหลายนะตรงจุดนี้